คือผมว่าการซื้อเรือดำน้ำอ่ะในเมื่อเรากำหนดไว้เรือดำน้ำมันต้องใช้การได้ถูกไหมพอถึงเวลาปรากฏว่าซื้อเสร็จไม่มีเครื่องอย่างเงี้ยก็ควรที่จะใช้เหตุในการที่เขาไม่มีเครื่องเนี่ยเป็นเหตุของการปิดสัญญาในการที่ยกเลิกเพราะเอาเข้าจริงๆอ่ะบ้านเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเรือดำน้ำหรือเรือบรรทุกเครื่องบินเหมือนกับอย่างประเทศที่เขาเป็นมหาอำนาจเพราะเรือดำน้ำเนี่ยเขาใช้ในการที่จะไปต่ออย่างเช่นจะไปรบไกลๆเพราะเรือดำน้ำแฝงเข้าไปในน่านน้ำสากลแล้วก็ไปยิงอาวุธนิวเคลียร์ไปต่างๆซึ่งมันไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะประเทศไทยดำอยู่ในอ่าวไทยคือจริงๆใช้อุปกรณ์ตรวจจับของปัจจุบันมันก็เจอหมดอะว่าเรืออยู่ตรงไหนอะมันดำในสายตาคนแต่ว่าในการสู้รบมันไม่ได้ปกปิดอะไรอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ผมว่ายังไม่น่าจะมีความจำเป็นจะซื้อของดีๆมาก็เอาไว้ให้ชมวันเด็กอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มค่า ผมว่า ทางที่ดีใช้เหตุในการที่เขาส่งมอบเราไม่ได้ตามที่เราคาดหวังเอาไว้เนี่ยก็ยกเลิกสัญญาแล้วเอาเงินมาทำอย่างอื่นดีกว่าผมเชื่อว่าเรือดำน้ำลำหนึ่งหรือว่าทั้งฟลีตของเขานะที่ต้องทำที่ต้องทั้งส่งกำลังบำรุงต้องอะไรด้วยเนี่ยน่าที่จะมาสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพหรือว่าสร้างมหาวิทยาลัยสร้างคณะแพทยศาสตร์สร้างคณะวิศวกรรมศาสตร์หรือว่ามาทำในเรื่องอื่นสร้าง infrastructure ด้านอื่นเรื่องคมนาคมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้กับพี่น้องประชาชนดีกว่ากำลังทหารไม่ใช่ว่าไม่ควรจะพัฒนานะควรจะมีแต่ควรจะมีในเกณฑ์ที่ไม่มีใครมาลุกลานเราได้เพราะเราไม่ได้ต้องการจะไปลุกลานใครอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ในช่วงที่ประเทศยังแบบในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรเรายังมีวิกฤตอยู่นะก็เอาเงินไปใช้อย่างอื่นที่มีประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันกำลังทหารให้มีเพียงพอที่จะป้องกันประเทศรักษาความสงบได้
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ